ก็เปิดเผยนะครับว่าการโอนเงินนะครับ หนึ่งหมื่น ปรากฏว่า สอง วันเนี่ยไม่สำเร็จถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น คนครับ นายพรชัย ฐีระเวช โฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยความคืบหน้าในการโอนเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับทั้งสองกลุ่มนะครับซึ่งก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็กลุ่มคนพิการกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับโดยกรมบัญชีกลางก็โอนเงินให้กลุ่มเป้าหมายตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายนจนถึงเมื่อวานนี้ ปรากฏว่าเป็นการโอนวันที่สองคือเมื่อวานนี้นะฮะให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขประจำตัวบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข หนึ่ง สอง และก็ สาม ทั้งหมด สี่จุดห้าหนึ่ง ล้านราย ปรากฏว่ามีการโอนไม่สำเร็จเนี่ยนะฮะคือโอนไม่เข้าเนี่ยนะฮะ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกสิบสอง ราย รวม สอง วันติดกันปรากฏว่าโอนเงินไม่สำเร็จ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยสี่สิบห้า รายครับขณะที่ยอดการโอน ของเงินที่สำเร็จมีเพียงแค่ เจ็ดจุดสี่แปด ล้านรายนะครับโดยผู้ที่ยังไม่ได้เงินเนี่ยนะฮะกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นให้เร่งดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือรีบติดต่อธนาคารนะครับเพื่อแก้ไขบัญชีเงินฝากธนาคารที่มีปัญหาภายใน สิบแปด ตุลาคมนี้ส่วนผู้พิการจำนวนประมาณ เก้าหมื่น รายนี่นะครับที่มีบัตรประจำตัว คนพิการหมดอายุหรือข้อมูลบัตรประจำตัวคนพิการไม่สมบูรณ์ให้ดำเนินการต่ออายุบัตรหรือไปแก้ไขข้อมูลประจำตัวคนพิการได้ที่ศูนย์บริการคนพิการทั่วประเทศให้ถูกต้องภายใน สิบ ตุลาคมนี้ด้วยนะฮะเพื่อที่จะให้ทันการโอนซ้ำจากรอบแรกในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมครับ